Hello everyone, welcome to my channel. We're gonna watch the guys a Thailand video. This video meaning foreign fans commented with gratitude, saying that people love all volleyball teams. The Kenyan girl was happy when their fans gave her a gift. Let's see, guys.
ไม่ได้เชียร์แค่ทีมใหญ่ แฟน ต่างชาติคอมเมนต์ซึ้ง
Oh my god.
คนไทยรักนัก วอลเลย์บอลทุกทีม
Oh, that's a good behavior actually. I like it.
เราคงจะ เห็นกันมาก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วนะคะ ว่าในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ นักกีฬาจากหลาย ๆ ทีมมีแฟน ๆ ชาวไทยมากมายมา
Wow.
รอต้อนรับด้วยความอบอุ่น
Let's see.
อย่างเช่นทีม บราซิลโปแลนด์
Oh my god.
หรืออิตาลี ซึ่งล้วนก็ เป็นทีมอันดับต้น
There's so many fans.
ๆ ของโลก ก็เลยมีแฟน ๆ มารอรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันเป็นธรรมดา
Wow.
แต่มีอยู่ทีมหนึ่งจากทวีปแอฟริกา ที่อาจจะไม่ได้เป็นทีมอันดับต้น ๆ ไม่มีสตาร์ดาวเด่นประจำทีม ไม่ได้มีผู้เล่นที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นั่นก็คือทีมชาติเคนยา ซึ่งก็เป็นธรรมดาเช่นกันที่พวกเธอจะไม่ได้มีแฟนๆ
Okay. Wow.
ติดตามมากมายเหมือนทีมอื่นๆ
Oh.
แต่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จัดที่ไทยในครั้งนี้ กลับมีบางอย่างที่แตกต่างออกไป
Okay.
คลิป นี้นะคะมาจากแฟนๆ
Oh, that's a cute move.
ชาวไทยที่มารอแปะมือต้อนรับนักกีฬาชาวเคนยาที่สนามแข่งที่ภูเก็ต
Okay. I like it. Oh,
เมื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชาวเคนยาเห็นแบบนั้น
bruh.
ก็แปะมือทักทายกลับด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะ
My heart is going
บางคลิปก็มีแฟนๆ ชาวไทยบางคนเอาของขวัญเล็กๆ น้อยๆ มาฝากนักกีฬา
so warm right now.
พวกเธอก็รับของขวัญเอาไว้ด้วยสีหน้าที่ปลาบปลื้ม
Lol. Oh,
เมื่อแฟนๆ ต่างชาติเห็นดังนั้นก็เลยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
okay. That's so cute.
คอมเมนต์แรกนะคะบอกเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกประทับใจมากที่ได้เห็นมัน
Oh,
ฉันคิดว่าแฟนๆ ชาวไทยจะตะโกนหาทีมใหญ่ๆ
oh.
อย่างเช่น อิตาลี บราซิล โปแลนด์ เซอร์เบีย จีน แต่พวกเขากลับเชียร์ทุกทีม
Mm.
ฉันคิดว่าประเทศอย่างเคนยาจะถูกละเลยเหมือนโอลิมปิกปารีสเมื่อปีที่แล้ว
Ba-ba, ba-ba-ba-bum.
แต่ปรากฏว่าคนไทยเป็นมิตรจริงๆ ขอบคุณประเทศไทยที่ต้อนรับทุกประเทศอย่างดี
Hmm. Ba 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 ba.
แล้วก็มีคนไทยนะคะมาตอบคอมเมนต์ว่าประเทศไทยพร้อมที่จะสนับสนุนทุกทีมที่มาแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กหรือใหญ่ เราดีใจมากที่คุณมาเยี่ยมเรา อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่า ขอบคุณที่สนับสนุนทีมของเรา
Ba ba
เซตนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเราตลอดไป
ba ba
เซตนั้นที่บอกว่า
ba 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 ba
เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่แฟนๆชาวเคนยาคอมเมนต์ก็คือเซตที่ทีมชาติเคนยาสามารถแย่งเซตไปจากทีมโปแลนด์นะคะ
Brum. Okay. Hmm.
ซึ่งเป็นทีมอันดับ 3 ของโลกได้ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากแรงเชียร์ของแฟนๆชาวไทยที่สนามภูเก็ตเหมือนกัน
Bruh. That's
เพราะเราก็เชียร์ทุกทีมนะคะ
hmm.
คอมเมนต์ต่อไปนะคะบอกว่าในฐานะที่เป็นชาวแอฟริกันที่หยั่งรากลึกสำหรับเคนยาและแคเมรูน
Hmm.
มีความสุขมากที่ได้เห็นสิ่งนี้
Hmm.
ช่างเป็นการต้อนรับที่เหลือเชื่อ
Okay.
ประเทศส่วนใหญ่ไม่สนใจทีมเล็กๆและนั่นทำให้เคนยาได้พบกับโปแลนด์นั้นดีมากที่ได้ดู
Hmm.
แล้วก็มีคนไทยมาตอบคอมเมนต์นะคะว่าเรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นทุกทีมเล่นด้วยตาของเราเอง และไม่เพียงแต่เกมยังรวมถึงช่วงเวลาที่พวกเขาสนุกกับการทักทายจากแฟนๆ
Oh.
เป็นพิเศษสำหรับคนไทย อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่า เจ๋งใช่ไหมล่ะ พวกเขาเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม และพวกเขาก็ควรได้รับการชื่นชมแบบนี้
Bro, they are
ขอปรบมือให้แฟนๆชาวไทย
getting very well emotions. That's it.
ขอบคุณที่สนับสนุนนักวอลเลย์บอลทุกคน แฟนๆชาวไทยก็ไปตอบกลับคอมเมนต์นะคะว่าเคนยาน่ารักแล้วก็สนุกมากๆ
Na, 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 na.
อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าคนไทยช่างมีจิตใจที่งดงามเหลือเกินแม่อาจจะดูเหมือนเกินจริงนะ
Mm-hmm, mm-hmm.
ถ้าเราไม่ได้มาเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็รู้สึกว่างดงามจริงๆนั่นแหละ
Mm.
อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าคนไทยมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่
Okay.
รักและสนับสนุนทุกทีมอย่างเท่าเทียม
Okay.
กัน
The music also good behind.
ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะก็มาจากแฟนๆชาวเคนยาบอกเอาไว้ว่าเป็นความงดงามจากเคนยาเขาก็น่าจะปลื้มปริ่มในการที่ได้มาร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งนี้มากเลยนะคะ
It's from Kenya. Oh, that's a good. That's good.
ส่วนคอมเมนต์นี้นะคะก็บอกว่าเป็นการต้อนรับที่ดีจริงๆ
Yeah.
พร้อมอีโมจิร้องไห้นะคะ
Qualindo?
แต่น่าจะเป็นอีโมจิร้องไห้ ที่แบบแสดง
Bro, which language this is?
ความซาบซึ้งมากกว่าเสียใจนะคะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็บอกว่าขอบคุณที่แสดงความรักต่อพี่น้องของเรา
Spanish? Aw,
ความรักจากเคนยาซึ่งก็เป็นธงชาติของ เคนยานะคะ
but that's so good behavior.
ทีมชาติเคนยาเนี่ยจริงๆแล้วเป็น ทีมที่คนไทยก็ค่อนข้างชอบเลยนะคะ
I really like it.
เพราะว่าเป็นทีมที่ มีเอกลักษณ์ที่
Oh, their traditional dance?
สนุกสนานนะคะ เห็นได้จากการวอร์มโดยการเต้น
This is?
ซึ่งท่าเต้นเคนยานี่โดนเส้นคนไทยมากเลยนะคะ
Wow,
จริงๆแล้ว เราก็เลยจะมาขอแถม fun fact อีกข้อหนึ่งนะคะที่เราเห็นว่านักกีฬาเคนยาเนี่ยใช้การเต้นในการวอร์มอัพก่อนลงสนามนะคะ
that really say. Hey,
จริงๆแล้วมันเป็นการแสดงความหมายในหลายๆ
and they are win, they are dancing like that.
อย่างเลยนะคะ อย่างแรกก็เพื่อเป็นการเตรียมร่างกายเหมือนกับการวอร์มอัพทั่วๆไป
Okay,
แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนรูปแบบให้มันสนุกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์
let's see.
อย่างที่2ก็คือเพื่อเป็นการปลุกขวัญและกำลังใจ ให้นักกีฬามีความมั่นใจ แล้วก็ช่วยลดความตึงเครียดก่อนแข่งนะคะ
Okay,
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ เป็นการแสดงให้เห็นวัฒนธรรมของชาวเคนยาด้วย
that's a good.
เพราะว่าชาวเคนยาเนี่ยเติบโตมากับการเต้น
But they are perfect energy.
นะคะซึ่งแต่ละชนเผ่าก็จะมีวิธีการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นการนำการเต้นมาใช้ในสนามจึงเป็นเหมือนการพกพาวัฒนธรรมติดตัวไปด้วย
I like it. Wow, interesting move.
ถือเป็นการแสดงตัวตนแล้วก็บอกกับโลกว่าเรามาจากเคนยา แม้ว่าการแข่งขันรอบแรกจะจบลงไปแล้ว ผลก็คือพวกเธอตกรอบแรกไปด้วยที่ 3 ของกลุ่มนะคะ แต่เชื่อว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกในไทยในครั้งนี้นะคะ พวกเธอก็น่าจะมีความทรงจำ ดีๆกลับไปอย่างแน่นอน
Oh my god,
ไม่ได้
that's really good. I like it. Anyway, guys, let's end. If you guys not worried about them, please comment down below and take care of yourself, guys, and bye bye.